สวัสดีค่ะ 1 สัปดาห์แล้วนะคะที่ผ่านมาจาก EP ที่แล้ว วันนี้นะคะก็จะมาอัปเดตนะคะ การตั้งครรภ์ 6 สัปดาห์นะคะ ในช่วง 5 สัปดาห์เข้า 6 สัปดาห์เต็มนะคะ มีอาการอะไรบ้าง ก็ ที่ผ่านมาก็คือเริ่มนะคะ เริ่มมีอาการแพ้ท้อง เริ่มคลื่นไส้นะคะ แล้วก็เบื่ออาหารนะคะ ทานอาหาร ได้ไม่ทุกอย่างนะคะ บางที อาหารที่เราชอบเนี่ยเคยทานได้ ตอนนี้ก็คือทานไม่ได้ แล้วก็เหม็นไปเลยก็มีนะคะ หรือบางอย่าง <coughs> หรือบางมื้อก็ไม่อยากทานเลย รู้สึกแบบ อาเจียน แต่ก็ไม่ถึงกับอาเจียนออกมานะคะ ก็แค่รู้สึกว่าแบบผะอืดผะอมนะคะ แล้วก็อย่างเช่นมีอยู่วันหนึ่งนะคะ สั่งชาบูมาทานที่บ้านนะคะ ปกติชาบูเจ้านี้ก็คือเราสามารถทานได้ปกตินะคะ ไม่ได้แบบ ว่า มีอะไรที่แบบเราไม่ชอบนะคะ ก็คือทานได้ตลอด ปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยพอลวกหมูต้มหมูเข้าไปในผักอะไรเงี้ย กลับกลายเป็นว่าเรามาทานเนี่ยเราได้กลิ่นหมูแบบชัดเจนมากเสมือนว่าเราไปเดินตลาดอะค่ะ ไปเดินตลาดสดแล้วแบบมีหมูสดๆล้อมรอบเราเป็นสิบๆตัวเหมือนเรากำลังจะทาน หมูที่แบบยังไม่สุกแล้วก็มีกลิ่นแบบแรงมากนะคะ วันนั้นก็คือทานแทบไม่ได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่ร่างกาย เปลี่ยนไปแล้วก็ได้รับรู้กับตัวเองนะคะว่าเป็นยังไง เมื่อก่อนก็ เห็นแต่คนอื่นแพ้ท้องนะคะ คิดว่าแบบมันไม่หนักหนาสาหัส แต่ว่าพอมาเกิดกับตัวเราเองเนี่ยมันก็ไม่สบายตัวนะคะ ก็จะรู้สึกแบบ คล้ายๆว่าไม่รู้สึกไม่สบายตัว รู้สึกแบบวิงเวียนเหนื่อยเพลียอะไรต่างๆนะคะ อาการอ่อนเพลียก็มีนะคะ บางครั้งอยากนอนอะไรต่างๆนานานะคะ ส่วน ถัดมานะคะก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะคะ มันเกิดขึ้นกับเราจนได้ ต้องบอกว่าตั้งแต่ทราบว่าตั้งครรภ์นะคะ แล้วก็ผ่านมาเรื่อยๆเนี่ย อาการเราเนี่ยค่อนข้างที่จะโพสิทีฟมาตลอด ไม่ได้มีอะไรให้น่าเป็นห่วงนะคะ แต่ว่า ก็มีเพื่อนๆนะคะ ที่คุยกันบางท่านที่แบบว่าใส่ตัวอ่อนวันเดียวกันอะไรเงี้ย ก็มีอาการแบบเลือดออกอะไรกันไปเมื่อประมาณวีคที่5หรือวีคที่4กว่าๆอะไรเงี้ยนะคะ ทีเนี้ยตอนที่เราไปหาคุณหมอรอบที่แล้วเนี่ยคุณหมอแจ้งไว้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้ามีเลือดสดออกมานะคะก็จะเป็นสัญญาณอันตรายก็ให้รีบไปหาคุณหมอนะคะทีนี้เมื่อวานนี้นะคะก็เป็นวันที่ครบ6สัปดาห์เต็มนะคะก็เป็นวันจันทร์เนาะก็นั่งทำงาน work from home อยู่ที่บ้านทำงานตั้งแต่เช้าไปเรื่อยๆนะคะจนบ่ายนะคะนั่งประชุมอยู่เอ๊ะรู้สึกว่ามีบางอย่างไหลออกมานะคะ เราก็ คือทุกๆครั้งนะคะที่เราสอดยาเนี่ยมันก็จะมีความรู้สึกว่ามีอะไรไหลย้อนออกมานะคะก็เอะใจว่าเอ๊ะมันเป็นยาหรือเป็นอะไรทำไมมันรู้สึกแบบวันนี้รู้สึกเยอะกว่านะคะปกติก็เลยรีบลุกไปห้องน้ำนะคะปรากฏว่าเลือดเลยค่ะเลือดสดเลยค่ะ มาคือเราจะใส่ตัวแผ่นอนามัย ชนิดบางไว้นะคะเพื่อที่แบบจะกันยาที่เราสอดเนี่ยมันย้อนออกมาแล้วก็เปื้อนอะไรเงี้ยนะคะก็จะใส่ไว้ปรากฏว่าเลือดอะค่ะสดเนี่ย ไหลออกมาเต็มเลยรวมถึงเวลาเราแบบ เข้าห้องน้ำแล้วเราก็ไปนั่งโถเงี้ยตัวเลือดอะค่ะมันก็ไหลเข้าไปในโถส้วมอีกดังนั้นที่เราเห็นที่มันติดอยู่ที่แผ่นอนามัยเนี่ยมันก็คือส่วนหนึ่งแล้วก็ส่วนที่ลงไปในโถเนี่ย อีกประมาณ 2-3 เท่าก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเลือดออกเยอะจังเป็นสัญญาณอันตรายอะไรหรือเปล่านะคะ ก็ <coughs> ตัดสินใจนะคะโทรไปโรงพยาบาลทันทีนะคะ ทางโรงพยาบาลทางพยาบาลนะคะก็แจ้งมาว่า ถ้ามีอาการแบบนี้นะคะให้ทานนะคะตัวดูฟาสตันนะคะทันที4เม็ดปกติเราจะทานมื้อละ1เม็ด3มื้อนะคะ พยาบาลก็แจ้งว่าให้ทานทันที4เม็ดก็รีบทานเลยค่ะพอทาน4เม็ดแล้วก็รีบไปนอน นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็รีบโทรหาสามีนะคะสามีไปทำงานอยู่ว่าเนี่ยมีเลือดออกเอายังไงดีก็ไม่อยากเสียโอกาสนะคะเกิดแบบ ช่วงที่แบบเราไม่ได้ไปหาถ้าเราไม่ไปหาคุณหมอเนี่ยเราอาจจะพลาดโอกาสเช่นฉีดยากันแท้งหรืออะไรก็ตามที่คุณหมอจะให้ก็เลยตัดสินใจหลังจากที่สามีกลับมาถึงนะคะก็ไปโรงพยาบาลทันทีแต่วันนั้นเนี่ยคุณหมอที่เราทำ icsi ด้วยเนี่ยไม่อยู่นะคะเราก็ต้องหาคุณหมอที่ รักษาทางด้านมีบุตรยากท่านอื่นนะคะ ก็แต่ว่าคุณหมอเขาโทรคุยกันนะคะน่ารักมากนะคะคุณหมอที่อัลตราซาวด์เช็คให้เราวันนั้นกับคุณหมอที่ทำ icsi ให้เราเนี่ยก็เขาโทรคุยกันว่าเคสเราเนี่ยจะเป็นยังไงดีนะคะก็ดูการดูแลรักษาคนไข้ก็ดูเป็นอย่างดีนะคะ ทีนี้หลังจากไปถึงนะคะคุณหมอก็จะมีตรวจภายในนะคะตรวจภายในก็คือเอาตัว เขาเรียกว่าครีมปากเป็ดอะค่ะสอดเข้าไปทางช่องคลอดแล้วก็ดูว่าเอ๊ะเรามีเลือดออกตรงไหนมีอะไรผิดปกติไหม นะคะ ส่องดูนะคะปากมดลูกเราเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะคะหลังจากนั้นก็จะมีอาการอัลตราซาวด์ผลเนี่ยก็คือหลังจากตรวจภายในเรียบร้อยเนี่ยคุณหมอบอกว่าก็ไม่มีอะไรนะคะช่องคลอดเราก็ปกติดีมีเลือดตกค้างอยู่บ้างนะคะเดี๋ยวมันจะไหลออกมาอีกไม่ต้องตกใจแล้วก็ตัว เขาเรียกว่ากากยาที่เราสอดไปเนี่ยก็ยังมีค้างอยู่บ้างก็ไม่ต้องตกใจนะคะ หลังจากนั้นคุณหมอก็อัลตราซาวด์นะคะ หลังจากอัลตราซาวด์เนี่ยก็ พบนะคะ น้องนะคะทั้งสองนะคะยังปลอดภัยดีอยู่นะคะคุณหมอก็อธิบายต่างๆนานาเดี๋ยวจะให้ดูคลิปนะคะพอดีถ่ายวิดีโอมาจากการที่อัลตราซาวด์ด้วยนะคะไปดูกันเลยค่ะ
ที่2นะ
ค่ะ
ก็ตรงนี้ค่ะเงาตรงนี้เป็นเงาของเด็กเลยนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้เดี๋ยวหมอจะลองวัดขนาดความยาวดูนะคะ ความยาวของคนนี้4มิล นะคะ4มิลก็เล็กๆจิ๋วเดียวแต่ว่าหัวใจเต้นแล้วนะ
อืม
เดี๋ยวหมอเอาให้ฟังนะคะอาจจะไม่ได้ชัดมากแต่ว่า มีสัญญาณอยู่จะพยายามจับสัญญาณให้
อ๋อที่กระพริบ
เสียงอาจจะไม่ได้ดังออกมาค่ะแต่ว่าจับคลื่นได้อยู่ตรงนี้ค่ะ
อ๋อ
ที่กระพริบอยู่นี่เลยใช่เลย
ค่ะ ค่ะ คือเขายังเล็กมากใช่ไหมคะ
ตรงนี้นะคะ ใช่แต่ว่าเล็กแต่ว่ามีหัวใจเต้นแบบนี้ก็คือเป็นสัญญาณที่ดีมากๆแล้ว
หัว ที่ดีอ๋อ ค่ะ
ปิ๊บปิ๊บปิ๊บเนี่ยค่ะ
ค่ะ
อันนี้ถุงที่1นะคะถุงที่ 2ก็ไม่แพ้กันเลย
ค่ะ อือฮึ
นี่ค่ะถุงการตั้งครรภ์อีกถุงหนึ่งอยู่ตรงนี้นะคะ
ค่ะ
หมอลองวัดถุงที่2ดู ประมาณ4มิลเหมือนกัน 4.2 กับ
เท่ากัน
4.5 พอๆกันค่ะ
ค่ะ
ต่างกันนิดหน่อยกระพริบเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ลองดูซิว่าของคนนี้จะมี รอบหน้าเสียงน่าจะมาแต่ว่าเนี่ยดูได้ตาเนี่ยเห็นเลย
ประมาณ เห็นแล้วใช่ไหมคะ
กระพริบปิ๊บปิ๊บปิ๊บเนี่ยค่ะ
อืมสด
ดูดีเลยนะ
ค่ะ
ดังนั้นเลือดที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นเลือดที่เขามีการฝังตัวค่ะ ไม่อันตรายนะคะอยู่ตำแหน่งของถุงการตั้งครรภ์ก็ดูดีค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งด้านยอดของมดลูกด้านบนนะคะตำแหน่งทางซ้ายมือเป็นตำแหน่งทางด้านล่างเป็นช่วงปากมดลูก
ค่ะ
สมมติว่ามีใครที่มีสัญญาณจะมีการแท้งเกิดขึ้นเนี่ยถุงการตั้งครรภ์จะมาอยู่ข้างล่างตรงนี้นะคะแต่ว่าถุงการตั้งครรภ์ทั้งสองถุงก็อยู่ในช่วง
อืม
body ของมดลูกอะค่ะแล้วก็ช่วงบน
อือฮึ อือฮึ
โอเคเลยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะเห็นพัฒนาการโตขึ้นโตขึ้นเรื่อยๆตามลำดับแต่ว่าณวันนี้6สัปดาห์เห็นขนาดนี้คือโอเคละเห็นหัวใจโอเคนะคะ
โอเคแล้ว ค่ะ
เรื่องเลือดออกก็หมอว่านอนพัก
อ๋อค่ะ
ส่วนยาก็เป็นยาเดิมคือใช้ยาอยู่แล้วเนาะ
ใช้อยู่ค่ะไม่ต้องเพิ่มใช่ไหมคะ
โอเค เดี๋ยวหมอดูให้ก่อนว่าอะไรยังไงแต่คาดว่าน่าจะไม่ต้อง
ได้ ได้ หลังจากอัลตราซาวด์เสร็จแล้วนะคะก็รู้สึกสบายใจมากขึ้นนะคะคุณหมอก็บอกว่าทุกอย่างไปในทิศทางที่ดีนะคะก็ค่อนข้างสบายใจตอนนั่งรถไปโรงพยาบาลเนี่ยเงียบสนิทเลยนะคะทั้งตัวเองทั้งสามีนะคะเพราะว่ารู้สึกเครียดนะคะรู้สึกว่าแบบอะไรจะเกิดขึ้นกับลูกของเราไหมนะคะแต่พอขากลับเนี่ยคุยกันดีใจนะคะก็ โล่งไปอีกเปราะหนึ่งนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะก็จะต้องดูแลตัวเองพักผ่อนเยอะๆอย่าทำงานหนักอย่าทำ activity ที่หักโหมมากเกินไปนะคะมันก็จะส่งผลให้กับตัวอ่อนในท้องนะคะ เขาเรียกว่าได้รับการกระทบกระเทือนนะคะวันนี้ก็เป็นวีคแรกนะคะที่เห็นตัวน้องแล้วนะคะ โตประมาณ 4.2 4.5 มิลลิเมตรนะคะแล้วก็เห็นหัวใจด้วยแต่ว่าหัวใจเนี่ยยังไม่ได้ยินเสียงสักเท่าไหร่เพราะว่าอายุยังน้อยอยู่นะคะอายุครรภ์ยังน้อยอยู่เดี๋ยว สัปดาห์ถัดไปไปหาคุณหมอเนี่ยก็จะ น่าจะได้ยินเสียงหัวใจแล้วนะคะ แล้ว วันนี้นะคะก็มาเล่าตัวอาการแล้วก็เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะคะให้ทุกคนนะคะทราบนะคะแล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็จะมีนัดกับคุณหมออีกรอบนะคะอัลตราซาวด์จริงๆอัลตราซาวด์ยังไม่ครบ7 week อะค่ะเป็น6 week กับอีก5 day นะคะแล้วจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกนะคะว่า6 week 5 day เนี่ยเราจะเห็นน้องโตขนาดไหนนะคะวันนี้ก็ไปลาก่อนนะคะขอบคุณค่ะ